แกต้องหามาให้ฉันเพิ่มอีก500,000 บาท ไม่อย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องแต่ง
เขาทำงานแค่นี้เขาก็ลำบากมากแล้ว เขาต้องทำงานหนักมาก พี่รู้ไหม กว่าเขาจะมาขอหนูแต่งงานได้อะ
แต่ถ้าแกหามาไม่ได้ แกก็แต่งกับตัวแกเองไปแล้วกัน
พี่พอเถอะค่ะ
ยินดีด้วยนะเว้ย เพื่อนกูนี่จะได้สละโสดแล้วว่ะ เลิกกันมาตั้ง 3 ปีอ่ะ จะได้แต่งงานสักที เออ แล้วเจ้าสาวมึงอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวพี่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ มันยังไม่ถึงเวลาเรียก
แต่เดี๋ยวผมก็จะแต่งงานกับด้าแล้วนะ พี่อย่าทำให้เสียฤกษ์เลย
ก็ฉันบอกว่าแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ไง น้องฉันยังไม่ได้แต่งงานกับแก
หมายความว่าไงอ่ะ
พอดีว่ามีเรื่องฉุกเฉินนิดหน่อยอะ มีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลง แกต้องหามาให้ฉันเพิ่มอีก500,000 บาท ไม่อย่างนั้นอะไม่ต้องแต่ง
แล้วมึงจะทำไงวะ ดูเหมือนพี่เขาไม่ค่อยชอบมึงเลยวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็คงต้องหาวิธีอ่ะ
คนที่จะเชิญมาในงานอะก็มีแต่พวกคนใหญ่คนโตกันทั้งนั้น แกรีบเอาเงิน500,000มาเถอะ
คุณครับ คุณก็รู้ว่าผมไม่มีพ่อแม่อะ และเงิน 500,000 นี้ผมก็เที่ยวหาไปทั่วมาเหมือนกัน งั้นเอางี้ไหมครับ ให้ผมแต่งงานกับด้าก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะหาวิธีเอาเงิน 500,000 มาให้คุณทีหลัง
ไม่ได้
พี่คะ เอาตามนี้เถอะค่ะ
แกเงียบปากไปเลยนะ ถ้าถึงตอนนั้นอะมันหาเงิน500,000มาไม่ได้ แล้วฉันจะไปหามาจากที่ไหน แกอย่าคิดนะ ว่าฉันจะไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ อยากจะแต่งงานก่อน จะได้ไม่ต้องอายใคร ใช่ไหม
พี่จะไปบังคับตี๋เขาแบบนี้ทำไมอะคะ ตอนแรกที่เราตกลงกันไว้ มันก็ไม่ใช่แบบนี้นี่คะ แล้วหนูแต่งงานกับตี๋อะ หนูก็ไม่ต้องการหรอกนะคะ เงิน 500,000 ของเขาอะ
ฉันบอกให้แกเงียบปากไปไง ฉันจะบอกแกให้นะตี๋ คนที่จะอายอะก็คือแก ไม่ใช่พวกฉัน ถ้าแกหาเงิน500,000มาได้อะ แกก็จะได้แต่งงานกับน้องฉัน แต่ถ้าแกหามาไม่ได้ แกก็แต่งกับตัวแกเองไปแล้วกัน
พอเถอะค่ะพี่ ตี๋เขาจะไปหาเงิน 500,000 มาจากไหนอะคะ เขาทำงานแค่นี้เขาก็ลำบากมากแล้ว เขาต้องทำงานหนักมาก พี่รู้ไหม กว่าเขาจะมาขอหนูแต่งงานได้อะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ตี๋
ตีมึงดูดิกูพาใครมา
พี่แนน นี่มึงพาพี่แนนมาทำไม
ก็กูรู้ว่ามึงลำบากไง แล้วไอ้เงิน500,000อ่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย มึงจะไปหาทำที่ไหนวะ
แต่นั่นมันงานแต่งกู
พอได้แล้วตี แกเลิกดิ้นรนด้วยตัวเองสักที งานแต่งแกทั้งทีอ่ะ แกจะไม่ให้พี่ช่วยแกหน่อยเหรอฮะ
พี่แนน แต่
ตี เราเหลือกันสองคนพี่น้องแล้วนะ ถ้าแกไม่ให้พี่ช่วยแกอะแล้วแกจะให้พี่ช่วยใคร งั้นพรุ่งนี้เช้าอ่ะ แกพาพี่ไปเจอพี่สาวแฟนแกด้วยนะ
ครับ
ไหนล่ะ เงิน500,000
นี่ค่ะเงิน ในนี้มีเงิน1 ล้านบาทนะคะ
อะไรนะ1 ล้าน
พี่แนนคะ นี่มันอะไรกันนะคะ ด้าไม่ต้องการเงินมากมายขนาดนี้นะคะ
แกพูดอะไรของแกด้า เงียบไปเลยนะ เอามานี่ เอามาให้ฉันสิ น้องชายแกจะได้แต่งงานกับน้องสาวฉันไง
ไม่ให้ค่ะ ถ้าการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ค้ำคอคุณมิมี่ ฉันไม่ให้น้องชายของฉันแต่งงานกับน้องสาวของคุณหรอกค่ะ
พี่แนนหมายความว่าไงอ่ะ
เพราะการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่มากสินะคะ คุณถึงได้มารีดไถน้องชายของฉันแบบนี้ นี่น้องชายของฉันวางสินสอดตั้งแต่ตอนแรกก็มากพอแล้วนะคะ คุณยังมีหน้ามาเรียกสินสอดเพิ่มอีก500,000 บาท
แต่ฤกษ์มันได้จัดไว้หมดแล้วนะ ถ้าไม่แต่งอ่ะ น้องสาวฉันก็ขายขี้หน้าเอาสิ
น้องสาวของคุณไม่ขายขี้หน้าหรอกค่ะ เพราะน้องสาวของคุณก็เหมือนคุณ
แล้วพี่แนนมาด่าด้าทำไมอะคะ
ที่ฉันมาวันเนี้ย ฉันมาทำให้น้องชายของฉันอะตาสว่าง กับผู้หญิงที่มันกำลังจะแต่งงานด้วย พ่อมันสร้างภาพหลอกลวงน้องชายของฉัน พ่อมันทั้งสองคนพี่น้องก็เหมือนกัน
พี่แนนรู้ได้ไงครับ
นี่พี่จะใช้วิธีนี้จริงๆใช่ไหมคะ
วิธีนี้นี่แหละ ที่จะกอบโกยจากพวกมันได้อ่ะ นี่แกต้องเล่นละครให้มันเนียนๆนะ รู้ปะ
พี่ไว้ใจด้าได้เลยค่ะ ด้าจะเล่นให้เนียนที่สุด และเราเนี่ยจะกอบโกยเงินของพวกมันมาให้ได้มากที่สุด
ดีมาก
ไอ้เรื่องนี้ต้องเอาไปบอกตีว่ะ บอกมามึงก็ไม่เชื่อดิวะ กูว่าเอาไปบอกพี่แนนดีกว่า
นี่พวกคุณรวมหัวกันปั่นหัวฉันเหรอคะ
ถ้าพวกฉันไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้สิ ผู้หญิงที่น้องชายกำลังแต่งงานด้วยคือมิจฉาชีพ
นี่ด้า คุณเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ คุณตอบผมมาสิ
ใช่ ฉันเป็นแบบนั้น ไม่แต่งก็ไม่แต่งดิ
นี่ด้าแกพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเราไม่มีเงินนะ
โอ้ยพี่มี่ ตอนนี้มันโป๊ะหมดแล้ว เราโป๊ะไปหมดแล้ว
ตีเราออกไปจากตรงนี้กันเถอะ งานแต่งงานขอยกเลิกนะคะ
ครับ
มันจบแล้วพี่มี่ มันจบแล้ว
ไม่เป็นไรว่ะมึง ผู้หญิงดีๆยังมีอีกเยอะนะเว้ย
สู้ๆนะตี พี่ให้เงินก้อนเนี้ยกับตีไปใช้ชีวิตนะ ไปหาสิ่งที่อยากทำนะ
ขอบคุณนะครับพี่แนน ขอบคุณนะหมิง